เชิญคุณอนุดิษฐ์กลางเวทีได้เลยครับ
เรียกได้ว่าใช้สิทธิ์ครบทุกพรรคจริงๆนะครับ
อย่าลืมนะฮะว่ารอบที่แล้วนี่พรรคกล้าธรรมคะแนนโหวตนำนะฮะ
ครับผม คำถามนะครับ คุณพยายามขายจุดขายว่าเป็นพรรคนักปฏิบัติที่กล้าชนทุกปัญหาและเข้าถึงรากหญ้า แต่ทุกครั้งที่ถูกจี้ถามเรื่องความเชื่อมโยงกับทุนสีเทาหรือเว็บพนัน คุณกลับตอบเพียงว่ารูปถ่ายใบเดียววัดอะไรไม่ได้และท้าทายให้เอาหลักฐานทางกฎหมายมาสู้กัน ประชาชนอยากรู้ว่าคุณจะพิสูจน์อย่างไรว่าพรรคของคุณไม่ใช่แหล่งพักพิงของกลุ่มทุนสีเทาที่ต้องการใช้การเมืองเป็นเครื่องมือปกป้องหรือหาประโยชน์ของกลุ่มธุรกิจสีเทา1 นาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
พี่น้องที่เคารพครับเขียวก็ไม่เอาเทาครับทำไมเราถึงต้องบอกว่าถ้าคุณมีข้อเท็จจริงจะเป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏหรือจะเป็นข้อเท็จจริงทางกฎหมายก็สุดแล้วแต่เนี่ย ทำไมไม่เอาออกมาแสดง กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยมีครบมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแล้วก็ยังมีคนที่กำกับกระบวนการยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมันมีเอกสารหลักฐานครบถ้วนชัดเจนมากกว่าคำกล่าวหา กระบวนการในการตรวจพิสูจน์แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเนี่ยแน่นอนครับถ้าหากว่ามันมีคนผิดพรรคกล้าธรรมไม่มีวันปกป้องอยู่แล้วแต่ขอเพียงมาตรฐานมันจะต้องใช้มาตรฐานเดียวกันมากกว่ามาตรการที่เรียกว่าการกล่าวหาครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ทางนี้เลยครับ
มีท่าน ไหนอยากถามไหมฮะ
ได้แล้วมีใครใช้สิทธิ์ไหมครับ
ใช้สิทธิ์ไหมฮะขอใช้สิทธิ์หน่อย
เชิญเลยครับ
คุณวราวุธครับ
อยากจะถามพรรคกล้าธรรมนะครับว่าหนึ่งในนโยบายของท่านก็คือมอบที่ดินให้กับจัดสรรที่ดินให้กับเกษตรกรโดยแปลงสปก.ให้กลายมาเป็นโฉนดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสปก.เป็นสิทธิ์เป็นอำนาจกรรมสิทธิ์ของรัฐนะครับการที่จะเอาอำนาจของรัฐที่ดินของรัฐไปมอบให้กับเกษตรกรนั้นเนี่ยปัจจุบันมันมีกลไกอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นนิคมสหกรณ์หรือว่าภายใต้กระทรวงพม.นะครับเป็นนิคมสร้างตนเองที่ท่านไปอยู่แล้วท่านจะได้ใบนค.1เสร็จแล้วก็กลายเป็นใบนค.5แล้วท้ายที่สุดสามารถแปลงเป็นโฉนดได้เต็มที่อยากจะถามทางพรรคกล้าธรรมครับว่าทำไมท่านต้องไปหากลไกใหม่ครับอย่างเช่นจะเอาสปก.ไปแปลงเป็นโฉนดต้องออกกฎหมายใหม่อีกอะไรอีกทั้งที่ท่านมีกลไกอยู่แล้วทำไมถึงไม่ใช้กลไกนั้นมันสะดวกและรวดเร็วกว่าครับ
ครับ
ครับ
2 นาทีนะครับเชิญครับ
ขอบพระคุณต่อคำถามนะครับคำถามนี้จะได้เป็นการขยายความให้กับพี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการได้ รับฟังนะครับ เอกสารสิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่สปก.เนี่ยนะครับความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนที่เขาไม่มีที่ทำกินเมื่อเขาได้รับเอกสารสิทธิ์มาสิ่งที่เขาจะต้องไปทุ่มเทลงไปในที่ดินดังกล่าวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหยาดเหงื่อแรงงานต้นทุนหนี้สินทุกอย่างถมลงไปในที่ดินที่ได้เอกสารสิทธิ์แต่สิ่งที่ตามกลับมาคืออะไรทราบไหมครับถ้าเป็นเอกสารสิทธิ์แบบเก่าเขาจะขายได้เพียงเฉพาะผลผลิตต้นน้ำเท่านั้นวันนี้ครับ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันควรจะต้องได้รับการ ทำให้มันมี คุณค่าตามสิ่งที่เขาลงทุนเพราะฉะนั้นนั่นคือที่มาของคำว่าโฉนดการเกษตรครุฑเขียวมันคืออะไรครับมันคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินเมื่อมีที่ทำกินเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาลงแรงเขาลงทุนเขามีหยาดเหงื่อทุกอย่างเนี่ยที่ถมลงไปตรงนั้นเขาสามารถที่จะเอาที่ดินซึ่งเดิมไม่มีสิทธิ์แต่พอมันเป็นโฉนดการเกษตรครุฑเขียวเนี่ยนะครับเขาสามารถเอาตัวของที่ดินที่มีหยาดเหงื่อแรงงานแล้วก็ทุกอย่างที่เขาทุ่มลงไปทั้งชีวิตเนี่ย ไปที่ธกส. จากนั้นเขาสามารถที่จะขอกู้เพื่อเอาต้นทุนชีวิตใหม่เนี่ยนะครับมาลงกับที่ดินยกตัวอย่างเกษตรกรเนี่ยนะครับเขาปลูกองุ่น สมัยก่อนก็ขายได้แต่องุ่นนี่แหละมันจะกิโลเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่แต่ถ้าเป็นโฉนดครุฑเขียวการเกษตรเขาเอาต้นทุนมาแปรรูปมาเป็นน้ำองุ่นมาเป็นไวน์ขายได้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำคือทำให้พี่น้องฐานรากพี่น้องเกษตรกรมีทางเลือกกับโฉนดการเกษตรครุฑเขียวครับ
ครับ
2 นาทีครบครับ
จบครับ
มีใครอยากใช้ไหมฮะทางนี้ไม่ใช้ก็ได้นะฮะ คุณณัฐพงษ์เชิญถามได้เลยครับ
ครับเมื่อสักครู่นะครับเห็นทางคุณอนุดิษฐ์พยายามบอกว่าไม่อยากเอาแค่ภาพถ่ายไปเดียวมากล่าวหากันนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่า คุณธรรมนัสเองเนี่ยก็เคยยอมรับออกรายการสด นะว่าจริงๆเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อนะครับกับบุคคลที่ ไม่เป็นที่ต้องการของสากลแล้วก็อยู่ในเครือข่ายของทุนสีเทานะครับ อีกในมุมนึงเนี่ย คุณธรรมนัสเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์หลายครั้งนะครับว่าจริงๆเนี่ยพร้อมที่จะเปิดโปงนักการเมืองอยู่ต่างพรรคนะครับที่มีประวัติสีเทาเขาบอกว่ามีอีกหลายพรรคถ้าเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะหนาวนะครับความหมายก็คือ แล้วข้อมูลที่คุณธรรมนัสเคยสนิทกับบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายสีเทาเนี่ยครับทำไมไม่เอามาเปิดโปงให้ตำรวจไทยเนี่ยหน่วยงานรัฐของเราเนี่ยครับสามารถที่จะยึดทรัพย์หรือว่าดำเนินการจับกุมบุคคลสัญชาติไทยที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายสีเทาในประเทศนี้ได้หรือจริงๆแล้วมันมีเรื่องเหตุผลทางการเมืองอะไรอื่นๆเบื้องหลังมีความสัมพันธ์อื่นๆเบื้องหลังที่ทำให้ทางพรรคกล้าธรรมเองหรือคุณธรรมนัสเองเนี่ยไม่สามารถออกมาเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ได้ครับ
ครับ
2 นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่เป็นคำตอบ มันเป็นความชัดเจนอยู่แล้วครับวันนี้จะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของคนชื่อธรรมนัสครับ มันเป็นเรื่องที่มันมีกระบวนการยุติธรรมเขาทำหน้าที่แล้วก็ตรวจสอบอยู่แล้ว ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเปิดโอกาสให้มาตรฐานของสังคมเนี่ยมันเป็นมาตรฐานใหม่ใครไปชี้หน้าใครก่อนแล้วคนที่ถูกกล่าวหาจะต้องมาเป็นแพะของสังคมเนี่ยผมคิดว่าไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นครับหน้าที่ในการเปิดเผยเนี่ยในการที่จะไปรวบรวมหลักฐานถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะต้องมีปัญหาแล้วล่ะครับกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคงไม่มีมันคงไม่จำเป็นละครับก็จะให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบกันเองผมไม่ได้ปกป้องคนผิดนะครับผมกำลังเรียกร้องเรื่องของมาตรฐานผมกำลังเรียกร้องเรื่องของระบบสิ่งเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นในสังคมของประเทศไทยผมมีลูกครับลูกหลานเยาวชนของประเทศนี้ควรจะต้องอยู่ในมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานสากลมันไม่ควรจะอยู่บนแผ่นดินที่ใครชี้หน้าถูกกล่าวหาแล้วต้องกลายเป็นแพะของสังคม กระบวนการยุติธรรมวันนี้มันมีของมันอยู่แล้วแล้วเขาควรจะเป็นคนที่ทำหน้าที่นะครับการตรวจสอบต้นน้ำแน่นอนครับเป็นหน้าที่ นักการเมืองก็มีหน้าที่ในการตรวจสอบฝ่ายบริหารเหมือนกันแต่เมื่อไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเป็นเรื่องของอาญาแผ่นดินแล้วก็มีความชัดเจนมีหน้าที่ที่แบ่งกันครบถ้วนอยู่แล้วเนี่ยทำไมเราไม่ปล่อยให้มีการตรวจสอบ มันมีคำถามครับหัวหน้าเท้ง เขาบอกว่ามันมีการกล่าวหามีการอายัดทรัพย์มีคนถูกออกหมายจับ42คน แต่ไฉนเลยคนที่ถูกกล่าวหาเป็นหลักยังไม่มีหมายจับคิดอีกข้าง เขาบริสุทธิ์หรือเปล่า เท่านี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับ เอาละครับ
ทั้งสองท่านที่เหลืออยากใช้สิทธิ์ไหมฮะ
ใช้สิทธิ์ไหมครับ
ไม่ใช้นะครับโอเคครับ งั้นขอบคุณคุณอนุดิษฐ์เลยครับเชิญครับ
ขอบคุณคุณอนุดิษฐ์ด้วยครับกลับไปที่โพเดียมได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ